กรณีศึกษา ARM Holdings หุ้นชิปที่มีกำไรขั้นต้น 97%มีโมเดลธุรกิจแบบไหน ถ้าถามว่ามีธุรกิจไหนในโลกใบนี้ที่ขายสินค้า 100 บาทแล้ว เหลือเป็นกำไรขั้นต้น 90 บาทขึ้นไป เราคงนึกไม่ออกแน่ ๆ ว่าต้องเป็นบริษัทแบบไหนทำธุรกิจอะไร แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามีหุ้นบริษัทชิปตัวหนึ่ง ที่ทำกำไรขั้นต้นในทางบัญชีสูงมากถึงระดับ 97%หุ้นชิปนั้นก็คือ ARM Holdings ถ้าเราไปดูงบของ ARM ตั้งแต่เข้า IPO เราจะเห็นว่ารายได้ทุกๆ 100 บาทของ ARM หักต้นทุนขายเพียงแค่ 3 บาท และจะมีกำไรขั้นต้นในระดับ 97 บาทเลยทีเดียว แล้วโมเดลธุรกิจของ ARM นั้นเป็นอย่างไร ทำไมมีอัตรากำไรขั้นต้นสูงแบบนี้ คิดแบบ RICH ชีวิตจะรวยจะเล่าให้ฟัง รู้หรือไม่ ธุรกิจของ ARM ไม่ได้ออกแบบชิปเองทั้งหมด และก็ไม่ได้ผลิตชิปเอง แต่ ARM จะออกแบบสถาปัตยกรรมชิป หรือพิมพ์เขียว โดย ARM จะขายสิทธิ์ในการใช้งานหรือ License ให้กับลูกค้า แล้วเก็บค่า Royalty Fee หรือค่าธรรมเนียมจากการขายสิทธิ์การใช้งานนี้ ซึ่งสถาปัตยกรรมชิปของ ARM ถือเป็นต้นขั้วของดีไซน์ชิป ที่บริษัทผู้ออกแบบชิปมูลค่าระดับล้านล้านบาท อย่าง Apple, Samsung, Nvidia, Qualcomm หรือ Broadcom จำเป็นต้องซื้อสิทธิ์ในการใช้ต้นขั้วจาก ARM เพื่อนำไปออกแบบและพัฒนาชิปของตัวเองต่อ ถ้าให้พูดถึงคู่แข่งของสถาปัตยกรรม ARM ในอดีต ก็คือสถาปัตยกรรม x86 ของบริษัท Intel โดยแรกเริ่มเดิมที กลุ่มคอมพิวเตอร์ PC ไปจนถึงคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปในช่วงยุค 1990s ถึง 2010 จะนิยมใช้สถาปัตยกรรม x86 ของ Intel เป็นหลัก จุดเด่นของสถาปัตยกรรม x86 คือมีความเร็วในการประมวลผลสูง สามารถประมวลผลคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนได้ แต่สถาปัตยกรรม x86 กลับมีข้อเสียเพียงจุดเดียว คือมันกินพลังงานเยอะ และตัวชิปจะร้อนได้ง่าย ไม่เหมาะกับอุปกรณ์เครื่องเล็กๆ อย่างโทรศัพท์มือถือ ซึ่ง ARM ก็ได้เข้ามาแก้pain point ตรงนี้ ด้วยการเริ่มต้นออกแบบสถาปัตยกรรมชิป ที่ทั้งประมวลผลได้แรง แถมประหยัดพลังงานด้วย จุดเปลี่ยนสำคัญที่แจ้งเกิดสถาปัตยกรรมชิปของ ARM ก็เกิดขึ้นในปี 2007 ที่ iPhone รุ่นที่ 1 ได้เปิดตัวเป็นครั้งแรก โดย iPhone รุ่นแรกอย่าง iPhone 2G เป็นสมาร์ทโฟนที่เข้ามาสร้างความฮือฮาในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการเปิดตัวหน้าจอแบบไร้คีย์บอร์ด แถมสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือได้ สมาร์ทโฟนเครื่องเล็ก ๆ นี้ เป็นผู้บุกเบิกการใช้สถาปัตยกรรมของ ARM เพราะความยืดหยุ่นในการประมวลผล และรูปแบบชิปที่ประหยัดพลังงานทำให้เครื่องไม่ร้อน หลังจากที่เปิดตัว iPhone 2G ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าทั่วโลก ค่ายสมาร์ทโฟนรวมถึงผู้พัฒนาชิป ต่างก็ไปใช้สถาปัตยกรรมของ ARM มากขึ้น เมื่อสถาปัตยกรรมชิปของ ARM ถูกใช้ในสมาร์ทโฟนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้โปรแกรมเมอร์อยากเขียนโปรแกรมพัฒนาแอปพลิเคชันบนสถาปัตยกรรมของ ARM มากขึ้นตาม จนเกิดเป็น Network Effect ปัจจุบัน ARM กินส่วนแบ่งตลาดสถาปัตยกรรมชิปของชิปสมาร์ทโฟนทั่วโลกไปมากกว่า 99%หรือแทบทั้งหมด และกำลังกินส่วนแบ่งตลาด CPU และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป Data Center สำหรับ AI ไปจนถึงระบบยานยนต์อัตโนมัติ เนื่องจาก Network Effect ของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้สถาปัตยกรรม ARM ที่แข็งแกร่งทำให้ทั้งฝั่งผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน และบริษัทผู้ออกแบบชิป ก็ยังหันมาใช้สถาปัตยกรรม ARM แทนสถาปัตยกรรม x86 ของ Intel ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า ARM กำลังกินส่วนแบ่งตลาดของ CPU แทบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นส่วนแบ่งตลาดอุปกรณ์ไฟฟ้า อย่างคอมพิวเตอร์ PC และกล้องวงจรปิด เพิ่มขึ้นจาก 30%เป็น 35%ส่วนแบ่งตลาด Data Center เพิ่มขึ้นจาก 9%เป็น 20%ส่วนแบ่งตลาดยานยนต์อัตโนมัติ เพิ่มขึ้นจาก 36%เป็น 44%เทียบส่วนแบ่งตลาดมีนาคม 2025 กับมีนาคม 2023 เมื่อเห็นภาพรวมของธุรกิจแล้วเราลองไปดูโครงสร้างรายได้ของ ARM กัน ปี 2025 ARM Holdings ปิดงบเดือนมีนาคม 2025 มีรายได้ 129,546 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ 25,526 ล้านบาท โดยรายได้หลักของ ARM Holdings ก็มาจาก 2 ทาง นั่นก็คือ ค่า License 59,271 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 46%และค่า Royalty Fee 69,875 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 54%ทีนี้เราลองไปดูรายได้แต่ละส่วน ส่วนที่ 1 คือรายได้จากค่า License หรือรายได้ค่าลิขสิทธิ์ที่ลูกค้าผู้ออกแบบชิปจ่ายแค่ครั้งเดียว ซึ่งเงินก้อนนี้ถือเป็นเงินก้อนใหญ่ที่บริษัทผู้ออกแบบชิป อย่าง NVIDIA และ Apple ต้องจ่ายให้ ARM ก่อนที่ ARM จะนำเงินก้อนนี้ไปเป็นทุนในการวิจัยและพัฒนาสถาปัตยกรรมชิป แล้วนำไปจดสิทธิบัตรเพื่อขายสิทธิ์การใช้งานต่อ ส่วนที่ 2 คือรายได้จากค่า royalty fee หรือเงินค่าธรรมเนียมที่ลูกค้าต้องจ่ายต่อการผลิตชิป
รายได้จากค่า royalty fee ก็จะเพิ่มมากขึ้นตามจำนวนชิปที่ลูกค้าอย่าง NVIDIA และ Apple ได้ทำการสั่งผลิตออกมา ซึ่งรายได้จากค่า royalty fee นั้น เป็นรายได้ที่ ARM สามารถเก็บกินจากลูกค้าได้ฟรีๆ เป็น 10-20 ปี ตราบใดที่บริษัทชิปยังผลิตโดยใช้เทคโนโลยี หรือสิทธิบัตรตัวใดตัวหนึ่งของ ARM อยู่ ที่น่าสนใจคือในปี 2025 รายได้จากค่า Royalty Fee ของ ARM ประมาณ 15-20%มาจากสิทธิบัตรที่ ARM ได้คิดค้นขึ้น และขายสิทธิ์ให้กับลูกค้าก่อนปี 2011 หรือเมื่อราวๆ 14 ปีก่อน และ ARM ก็ยังสามารถเก็บรายได้จากค่า Royalty Fee ต่อไปได้อีกเรื่อยๆ ถ้าลูกค้ายังผลิตชิปโดยใช้สิทธิบัตรตัวเดิมของ ARM ต่อ เมื่อเราเห็นโครงสร้างรายได้แล้ว ทีนี้เราไปดูต้นทุนค่าใช้จ่ายกันบ้าง โดยรายได้ของ ARM ทุกๆ 100 บาท มีต้นทุนขาย 3 บาท เหลือเป็นกำไรขั้นต้น 97 บาท ในกำไรขั้นต้น 97 บาท หักค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนา หรือ R&D 51.7 บาท ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร 24.6 บาท เหลือเป็นกำไรจากการดำเนินงาน 20.7 บาท เมื่อหักค่าใช้จ่ายอื่น ๆ รวมถึงดอกเบี้ยแล้ว ก็จะเหลือเป็นกำไรสุทธิให้กับ ARM 19.8 บาท ซึ่งถ้าให้พูดโดยสรุปเลยคือ แม้ ARM จะมีอัตรากำไรขั้นต้น หรือ Gross Profit Margin อยู่ที่ 97%แล้ว ARM มีอัตรากำไรสุทธิ หรือ Net Profit Margin จริง ๆ แล้วอยู่ที่ 19.8%จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าต้นทุนก้อนใหญ่ที่สุดของ ARM ไม่ใช่ต้นทุนขาย หรือต้นทุนที่ให้ได้มาซึ่งสินค้าโดยตรง เพราะ ARM ไม่ได้มีสินค้าที่เป็นรูปธรรม อย่างแผ่นชิปหรืออุปกรณ์ใด ๆ แต่ ARM กลับมีสินค้าที่เป็น Know-how หรือเป็นสิทธิบัตรที่ไม่สามารถจับต้องได้ ซึ่งเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามหาศาล เพื่อให้ลูกค้าบริษัทชิปอื่น ๆ สามารถนำไปใช้ออกแบบและผลิตต่อได้เลย ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ต้นทุนขาย หรือต้นทุนที่ให้ได้มาซึ่งสินค้าที่เป็นรูปธรรมนั้นแทบจะเป็นศูนย์เลย แต่ต้นทุนก้อนใหญ่ที่สุดของ ARM กลับไปบวมที่ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนา หรือ R&D โดยมีสัดส่วนมากถึง 51.7%หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้เลยทีเดียว เหตุผลที่ ARM มีค่าใช้จ่ายในการ R&D ที่เยอะมากขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่า ARM จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล เพื่อพัฒนาสถาปัตยกรรมชิปใหม่ๆ ที่สามารถประมวลผลได้รวดเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วนำสิ่งที่วิจัยและพัฒนานั้นมาต่อยอดจดสิทธิบัตรและขายสิทธิ์ในการใช้ให้กับลูกค้าบริษัทชิป ที่ต้องการนำไปใช้ออกแบบต่อ และต้นทุนด้าน R&D นั้นก็ถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักของ ARM ที่ขาดไม่ได้ เพราะถ้า ARM ตัดต้นทุนทางด้าน R&D ออก ก็เท่ากับว่า ARM ไม่ได้วิจัยและพัฒนาสถาปัตยกรรมชิปใหม่ๆ ออกมาเลย ซึ่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการแข่งขันของบริษัท แล้วก็จะทำให้เทคโนโลยีที่เป็นกระดูกสันหลังของสถาปัตยกรรมชิปของสมาร์ทโฟน และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกต้องหยุดชะงักลง และที่สำคัญสำหรับบริษัทของ ARM นั้น ค่าใช้จ่ายด้าน R&D ก็เป็นหนึ่งใน indicator หลักที่นักลงทุนจะต้องพิจารณาเป็นอันดับแรก ๆ นั่นก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายด้าน R&D ถือเป็นต้นทุนหลักของ ARM ที่บ่งบอกถึงแนวโน้มปริมาณที่ลูกค้า ซึ่งเป็นบริษัทผู้ออกแบบและผลิตชิป เข้ามาขอซื้อสิทธิในการใช้งาน ซึ่งยิ่งถ้าค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาของ ARM มาก ก็มีแนวโน้มว่าจำนวนสิทธิบัตรและมูลค่าสิทธิบัตรต่างๆ ก็จะมากขึ้นไปด้วยนั่นเอง และเมื่อ ARM มีจำนวนสิทธิบัตรและมูลค่าสิทธิบัตรที่มากขึ้น ก็จะทำให้ในอนาคตอีกประมาณ 3-5 ปีข้างหน้า ที่เมื่อลูกค้าสามารถออกแบบชิปได้สำเร็จ พร้อมที่จะนำไปผลิตเป็น mass production แล้ว ARM ก็จะสามารถเก็บรายได้จากค่า royalty fee ได้อีกต่อหนึ่งด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปภาพรวมของโมเดลธุรกิจ ARM Holdings ที่แปลกและไม่เหมือนกับบริษัทชิปอื่น ๆ โดย ARM ก็ไม่ได้ออกแบบชิปเอง ไม่ได้ผลิตชิปเอง แต่เป็นผู้เริ่มต้นขายสิทธิ์ในการใช้สถาปัตยกรรมชิป ซึ่งเป็นแบบชิปต้นขั้วที่ลูกค้าสามารถนำไปออกแบบได้ต่อ จึงทำให้ต้นทุนขาย หรือต้นทุนที่ทำให้ได้สินค้าของ ARM นั้นมีน้อยมาก แต่จะไปหนักทางต้นทุนด้าน R&D แทน และนี่ก็เป็นเหตุผลที่รายได้ของ ARM ทุกๆ 100 บาท เหลือเป็นกำไรขั้นต้น 97 บาทนั่นเอง ขอขอบพระคุณที่รับฟังจนจบแนวคิดการลงทุน หวังว่าคำอธิบายนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณ ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุนทุกย่างก้าว มีความสุขและเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับ